ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ผู้บำเพ็ญทานบารมี ท่านเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่ยึดติดในสิ่งใด เมื่อถึงวัยชรา ท่านตั้งใจจะละทางโลกและออกบวช ก่อนออกบวช ท่านเรียกผู้คนในเมืองมารวมกันแล้วกล่าวว่า ข้าจะมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่ผู้ยากไร้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่หวังชื่อเสียง ไม่หวังการสรรเสริญ เพราะสิ่งใดที่ให้ไปแล้ว ย่อมไม่ควรหวนคิดถึงอีก ผู้คนต่างแปลกใจ ถามว่า เหตุใดท่านจึงไม่เก็บไว้ให้ลูกหลาน หรือใช้ในยามจำเป็น พราหมณ์ตอบด้วยแววตาสงบว่า การให้ที่แท้จริง คือการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เหมือนดอกไม้ที่บานแล้ว ย่อมไม่หวนคืนสู่ต้น ผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมเป็นผู้สงบและเป็นที่เคารพ หลังจากแจกจ่ายทรัพย์ทั้งหมด ท่านก็ออกบวช ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่า เป็นที่เคารพของผู้คนทั้งหลาย คติธรรม การให้ที่แท้จริง คือการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ผู้มีปัญญาย่อมไม่ยึดติดในสิ่งที่ให้ไปแล้ว ทานบารมี คือการเสียสละด้วยใจบริสุทธิ์ การปล่อยวางนำไปสู่ความสงบและความเคารพจากผู้อื่น